วันนี้เราจะมากินมาม่านะ ซื้อมาจากเซเว่น ร้อนได้ไม่ต้องเติมน้ำร้อน อันนี้นะ ร้อนได้ไม่ต้องเติมน้ำร้อนเลย
เดี๋ยวลองเทสก่อนเวลาวาง
เดี๋ยวเรา ดูข้างในว่ามันเป็นยังไง อันนี้รสหม่าล่านะคะ ราคา สามสิบห้าบาท เติมแค่น้ำเย็นอย่างเดียว ก็กินได้ แกะออกมาแล้วมันก็จะมีช้อน แล้วก็มีตัวนี้ผงมาม่า แล้วก็มี
อุ้ยเดือดแล้ว
มาม่า มา มาม่า ผงมาม่า แล้วก็ช้อนแบบนี้ แล้วก็อันนี้ก็เป็น อ่า ตัวที่ทำความร้อนอยู่ข้างในแบบนี้นะคะ เราต้องแกะอันนี้ก่อน เพราะว่ามันจะมีตัวทำความร้อน ไม่เคยกินนะ ครั้งแรกเหมือนกัน นี่ไงตัวทำความร้อน เราต้องเอาใส่ในนี้ แล้วก็เอาน้ำใส่เข้าไป แต่ตอนนี้ก็แกะอันนี้ก่อน
เอาไหนบอกเดี๋ยวไปกิน
แล้วก็จะใส่ผงมาม่าก่อน แล้วก็แกะ แกะยากมาก แกะแบบนี้ แล้วก็ใส่ผงมาม่าลงไป โอ้แค่นี้ แล้วก็เติมน้ำเปล่า เดี๋ยวใส่ไส้กรอกก่อน หมดเลย เยอะๆ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปอืมหมดเลย ก็เติมน้ำใส่ลงไป มันไม่เห็นมีมาร์กบอกเลยอะว่าเติมประมาณไหน
ให้ ใส่มิดถุงเลย
ต้องใส่ให้มิดถุง
จมเลยพอ
ดูปฏิกิริยา
รีบปิดเลย ไม่ต้องดู ไม่ต้องดู ไม่ต้องดู
แล้วก็เอาอันนี้ลง
ถ้าไอ้นี้ลงมันถึงจะเดือด
ปึ๊บลงไปแบบนี้ แล้วก็ได้ยินเสียงเดือดแล้ว โอ
นี่ไง
ควันขึ้นเลย เราปิดฝาก่อน ปิดฝา ปิดฝา เสร็จแล้ว ผ่านไปห้านาทีกินได้แล้ว
เค็มรสเนี้ย เดี๋ยวไปซื้อกินเชียวชาบูเนี่ย
อร่อย
เอาดิแล้วนั่นรสหม่าล่าน่าจะอร่อย
อร่อย